สวัสดีครับเจอกับซ่องสายไปเลยครับเมื่อนี้ได้ปลาขาวครับ นี่พ่อ ซื้อปลาขาวมา เหยียบตากแห้งบ่ เหยียบตากแห้งครับ ขาวเขาส่งนี่แซ่บๆด้วยปลาขาว หากินยากความละ ไข่ปลาครับ
ใบตองไปหมก
ป้อนตัวหมก เก็บไว้ให้หรอกนี่ครับ ไข่มันๆเลย อันที่ลาบบ่ก้อยบ่
นะครับ
ลาบสุกบ่ลาบเหนียวบ่ จะมาเอียบตากเลย สดๆเลยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเมนู เอียบตากแดดเท่านี้นะ นัวๆ
ใส่เกลือเค็มๆใช่ไหม
รสได้หลาย
นี่จะใส่หลายๆผงชูรส
ใส่เกลือเค็ม
เกลือไปตรงนี้เยอะ
ๆเออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้แซ่บ
ปิ้ง
ทอดหอยหอย
แซ่บนัว
สิเฮ็ดอีหยังเนาะแต่ละมื้อนี่ยาก
ใส่กระเทียมบ่
โอ้ไปว่านแม่มันแล้วค่ะสั่น
ไม่งั้นไม่อร่อยหรอก
ว่านละเอาหั่นละ
ไม่ใช่เนื้อ
ฝนก็บ่ตก
ถ้าฝนมันตก
อัน
มันใส่บ่กระเทียม
อ๋อ
เอา
มันก็บ่พอว่าสิไปปลูกมันมื้ออื่นนี่เด้มื้อนี้ได้ละไป
นี่แต่อะไรเนี่ย
ใส่รส นี่ ละลายใส่ น้ำมันละลายมั้ย รสดีพวกนี้
ใส่คนอร์ด้วยจะได้นัว เอียบบ้านๆ
เดี๋ยวตากล้อง
เอียบบ้านๆปลา
ขาว มันเลย
ขาวธรรมชาติ ใส่เกลือผงชูรสซอสหอย ไม่ต้องใส่กระเทียม
อย่าไปทอดครับ ตำทั่วตำแตงว่างไป
ตากแห้งปลาแดดเดียว
ไปตากเลยไปที่นี่ พวกแพนเด้อบอกว่าแพนหนึ่งเด้อ
แล้วก็นึ่ง
นี่ครับ
อร่อยอร่อยบ้านๆ น้ำมันคือหลายค่ะบัด
น้ำปลาเนาะเขาเรียกว่าน้ำปลา
มาจากไหนของมัน ปลาแดดเดียว
แต่เก่านี่หางมเอาก็ได้ครับเนี่ยปลาจั่งซี้ซุมื้อนี้บ่ได้ต้องซื้อ งมเอามีแต่ปลาจั่งซี้ล่ะเพราะซุมื้อปลามันอยากอึด หากินยาก ฝนทันได้ตกจักเที่ยอยู่น้ำมันก็ไหลอยู่
น้ำคือบ่มากจักเที่ย
บ่รู้แต่อยู่นี่เขาเจ้าหยุดเดะ ไล่ด่างมั้ง สะดุ้งใหญ่ๆหยุด
บ่ให้ลงแล้วแม่นบ่
งด นี่ดิตัวนึง
ทำกินเอง ตำบักหุ่งตำบักถั่วว่าไปตั่ว
นี่ดิตัวนึง ต้องเรียกครับพวกนึงเอียบหนึ่ง ต้องไปใส่ข้าวอีกเด้เอียบหนึ่ง บ่
ใส่ข้าวใส่กระเทียมพร้อมแล้ว
ต้องเรียกพวกแพร่ๆไว้กัน หนึ่งผักหลายๆครับในการนี้แซ่บ
ใส่ผัก
เทื่อแรกนะครับนี่เอียบ ลองเบิ่งมันเค็มคือจาง อ๋อได้การ
เทียม
ข้าวเหนียวรูดลงไปเลย บานๆครับสากตีเลย บ่ต้องใส่หยังเพิ่มเติมบ่ใส่แค่นั้น
บ่
ใส่แต่ข้าวซื่อ
มันแซ่บแล้วใส่แต่ข้าว
ใส่ข้าวเพื่ออิหยัง
ข้าวบ่ให้มันนัว ให้มันออกรสชาติ
บ่ คิดว่าใส่มันมีรสชาติบ่
บ่ เอาข้าวใส่สิมีรสชาติ นัว
วิถีอีสานเนาะ
เข้ากัน
แต่ว่าในความเป็นจริงมันสิแม่นบ่ท่าน
แม่นอยู่จ้า
ตามบ้านอีสานเราต้อง
เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่พู้นเนาะ
ใส่ข้าว บ้านต้องใส่ข้าวเนาะ
ใส่ข้าวนึ่งเรานี่
เพราะเอียบอันเนื้อเขาเจ้าใส่อันข้าวเนาะ
มันสินัว
มันสิบ่เน่าบ่ เกี่ยวกันอยู่บ่
แม่นเกี่ยวกัน สิบ่เน่าแล้วมันก็สิออกรสชาติ เปรี้ยวๆนิดนึง ออกเปรี้ยวออกนัว ทำให้รสชาติดี ยามเราสินึ่งก็หาผักมานึ่งได้เลย
ครับโอเค
เดี๋ยวมื้อแลง
เลี้ยงได้กินแน่นอน
ว่ากันใหม่
นี่ปลาเฮา ลงทุนบ่ถึงร้อยครับมื้อนี้ก็ซื้อมาบ่ถึงร้อยหรอกถุงละ20 บาท4ถุง หมกไข่ปลาเดี๋ยวไปหาตองมาให้กัน
เดี๋ยวหั่นอีกก่อน
ตองมากก็มาลนไฟซะก่อน นี่วืบวืบไปเลย นี่ วืบวืบไป โอเคครับอ่อนๆแล้วไป ขี้ปลา อีตัวเฮาหน้าบ้านงามครับ ไข่ใส่เล็กน้อย น้ำมันดีเลย เงียบๆเลย นี่ครับ ช่วงนี้น้ำแสบปลาขาว นี่หนังความนี่ หนังปลาขาว มีไข่ แทบทุกตัว ปลาเขามีตัวนั้น เดี๋ยวขึ้นมา ต้องไปขากล้อง
ผงชูรสใส่หลายจักหน่อยเพราะว่ามันสิได้นัว รสขมมันหลาย เกลือ เกลือ
ไปเลย
เบาเถิด
มีการได้
คลุกเคล้าเข้ากันโอ้ลืม โอ้โหลืม
ไม่ใส่ก็ได้หรอก
ใส่เยอะๆจะได้ดับกลิ่นคาว
ให้เบิดนะ
ใส่หมดแล้วเนาะ
ยกกัน นำเลย เนี่ย
จะได้หมกขี้ปลา อร่อยอร่อย
ลายโหลดตัว
ผักอีตู่บ่ได้ซื้อจ้าปลูกเอาเองเยอะแยะ ผู้ใดอยากได้แนวได้พันธุ์มาเอาโลด อยู่เฮียนบ่าวเปเล่นี่แหละ เรียบร้อยสักครู่ก็รอกินได้เลยสักครู่
นะรายการครับ ต้มน้ำปลาแดกนะ ลาบปลาครับ พอที่ลาบปลาสู้เบิ้ง มันก็ใส่บ่ ใส่บักนาวครับ เทียม ตะไคร้ครับ มื่อนี้ว่าใส่ข่านะ ปกติข่าครับ ข่าเผา ที่เด็ดเลยล่ะ นี่ต้นข่า ใส่ข่า
ให้หอมไว้ซะก่อน
ก็ไม่รู้
นี่มันจัง เหนียวเนี่ยมันต้องใส่หอมหลายๆจึงแซ่บ
ละเอียดละเอียดดิบแล้วบ่
โอ้ยกูเฮ็ดทุกมันก็เอาตัว
ย่างหลายเลย ครับมาเบิ่งครับ ตามกันเลย
มันก็ ทอดให้มันเหนียวซะ
ต้องฟักละเอียดละเอียดเท่ากันครับไม่ต่ำไง เนื้อเดียวกันเลย รอเบิ่งครับ นี่ครับ เติมใส่น้ำแล้ว นี่ครับ แห้งข้นแห้งขึ้นนี่แหละ ข้านกรอบ
ตำแห้งสิหลาย
แห้งข้นแห้งขึ้นแห้งใส่น้ำเท่าไรแห้งขึ้นแห้งหลายครับ ทำนั่นบ่
คนดอก
บ่ ผักคนออกมาด้วย สีมันจะเริ่มเปลี่ยนครับ น้ำเลยใส่มะเขือเทศพอ สมๆจักหน่อย
เริ่มสีแล้ว
โอเคเลย
โอ้โหเนี่ย นี่ใช่ ข้ามน้อยๆเลย
ขาวๆ
แบ่งดิบแบ่งสุกน้ำบอก ดิบก็มี
เอาละ
เขาเอิ้นกอยบ่ เอิ้นกอยครับ
น้ำกอย
น้ำกอย
เครื่องปรุง เหนียวตุ้ย
เขาคั่วบับ เนียนเลยครับเนียนละเอียดเลย
แซ่บ
แซ่บ
หอมลงครับบัดนี้
หอมลง
มีวัตถุหอมอร่อย
รวมออกไปครับข่า
เน่านี่
ใบเน่าตะไคร้
หัวข่า
หอมๆครับตำเอง เครื่องตำ น้ำบักพริกบ่มีครับตรง ในบ้านมันข้านขั่ว
ติดครับเลย
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดเลย
ดำเลย ใส่เกลืออยู่บ่
บ่พอแล้วเข้ม
ผงชูรส
ใส่แต่ชูรส
ขาดบ่ได้คือผงชูรสพอ ผงชูรส เริ่มสิเหนียวแล้วทุกคน แกง
คนซ้อนหัก ร้อนมาก เล็กๆ จังบ่หัก
เอาเสือขึ้นหน่อยมากินกับ
เฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวครึ่งนึงเอาไปคั่วครึ่งนึงดิบครับ ดิบก็ต้องเอาไรครับ
ชิมมันก่อน
ดิบเลย
ไว้เอาคำเขามาพิมพ์เอาบ่
อืม
เอาคำเขามาพิมพ์
ข้าวเผายังไงมากกันนะ
คำเขาใหญ่เขาใหญ่
ซ่อนนี่ก็เจ้าก็เอาซะเนี่ย
เอา
เอาตัวแม่
มันก็บ่เป็นตาเนาะ
ได้เอามาแล้วนะ
แซ่บแล้ว
โอ้ย
ว่าไงตุยเลยครับ
ตุยเลย ก้อยดิบ
เอา บึบ มา ปวดบอก คำใหญ่ปวด นี่ยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่
แซ่บแซ่บ
ขัวเครื่องนึงเนาะโอ้ยาวๆเลยครับมื้อนี้ นึง อันนี้สุกๆเนาะ เอาข้าวกินซ้ำนี่ก็พอเอาดิบๆมาล่ะพี่เน้นสุกครับ ใส่น้ำบ่
ไปอยู่ เดี๋ยวมา
กระทะย่างงามครับดำปึ๊ด
เออดำมันก็บ่ได้สกปรกมันดำซื่อ
ดำดำงาม
ดำย้อนเกิดดม ล้างโคกลงพร้อม ประหยัด
ต้องคนมันเด้อครับ คนมันสิแตกเป็นแผ่นเลย เนี่ย ที่ได้แหลกเลยก็กระทะ นี่ครับ รอเป็นก่อนลูกสุกแล้วครับ แซ่บเมื่อเนี่ย หมกขี้ปลาพร้อมไข่ปลาพร้อม เดี๋ยวรอมันสุกไป เสร็จบริบูรณ์ละ
เออน้อง
หมกขี้ปลาไข่ปลาครับ หอมห่วยห่วย ยัง
ลาบใส่หมู
ลาบใส่หมูต้องขึ้น ลาบเหนียวที่เด็ด เหนียวเหนียว ในการ ลาบสุกครับ
หมูหมกเนี่ยทำไปเลย
พอกินสดๆแซ่บกว่า
ขมลำผู้กี่ไฟขนาด
กินโลด
มันพัง
นิดหน่อยครับมากินข้าวเช้าร่วมกันเนาะแซ่บๆครับ
ลาบปลาก็ ทำยังไง
เจ้าอย่าจำมันสั่นนะเจ้าก็คุยเอาน้องตะเตียนจ้ะ
อุ้ยโลด หลาย
เออ
แค่แต่ เดี๋ยว
ทางเกิดทุกวัน
เอารหัสบ้างเนี่ยข้างใน เอามา
ลาบก็ลอกหนังออกอย่างดีนี่ครับ
สองบาร์บีคิวยัง
หนังมันหมก อันนี้ลาบกระเพาะหมูครับ นี่ลาบกระเพาะหมู
เอามา ได้ซื้อ
เนาะ
ปลาข้าวมี
หมกใส่มันก็แซ่บ
นี่ว่าคือ หมกขี้ปลาแซ่บ
ไอ้ดิบๆเลย
อำลำ
ลอกหนังออกมันสะอาดมันบ่เป็น ยาก ผู้ลางคนเฮ็ดบ่ลอกปักเลย ต้องถูก
นั่งดีแล้ว
มันเขาผมปานไหนที่เรา
ญี่ปุ่นกินปลาดิบ เกาหลี
มันปลาก๋วยเตี๋ยว
ปลาทะเลนะเขากิน เขาบ่มีปลาทะเล กินปลาขาว กินดิบก็ต้องลอกหนังออก
เอ้ยครับ แบบนี้
ลาบกระเพาะก็แซ่บอยู่ครับ
เก่าแล้ว ขี้ปลา สวยเลย เปิด เตรียมเลย
ผักก็สดๆ
อยากจะชิม
กินมากอิ่มตัว
อืม เอาไปกิน ผักกระเดาขมๆ
นั่นเลย อยากนั่นเนาะ เอาจะถ่ายละอิ่มละ
อืม
สุดยอดครับแม่งมือในการ เป็นตาแซ่บจ้ะ ตัวบอกง่ายเนาะ นี่ครับน้อง ขี้ปลากะครับ นี่ ปลากินแล้วครับอิ่มแล้ว ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสายไปเลยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ มีคลิปหยังก็รอเบิ่งกันครับสวัสดีครับ